มีท่าเต้นอยู่ 3-4 ท่า โอ้น้องทำไมชุดสวยจังเลย ชุดจีนด้วย หาห้องยากนะ ขออภัยด้วยนะครับ น้องนี่เปิดวิดีโอไปด้วยปะเนี่ย ใครที่กดไลค์ก็ขอบคุณนะครับผมโอ้ต้องมีทั้ง8ไลค์เนี่ย หายไป2 ปี มา ลุยกันครับ2 คน เป็นไรครับเนี่ย อยู่ดีเข้ามา เฮ้ย มีไก่ปะเนี่ย รู้สึกว่าไอ้พวกนี้เป็นบอทปะเนี่ย ทุกคน เป็นบอทหรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้ บราโว บราโว อยู่อันดับ2โอ้ น้องเราชื่ออะไรเนี่ย ฮาร์รี่ เวส เหรอ มาครับ มาครับ สาวสวยมาแล้ว สาวชงคน สาวจีนกับสาวแขกนะครับ พี่เรียกเขาทำไมเอ้า น้องก็ไม่มาสักทีอ่ะ
Battle Royale.
ข้าพเจ้าก็ต้องเข้าสิครับ
Battle in style.
supply อยู่ตรงไหนนะ โอ้โห อยู่สักไกลเลย จะไปได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ไปแค่นี้ก็พอ ไปรถไปรถไปรถ ไปถึงไหมเนี่ย นี่ เราจะไปทางไหนอะ อ๋อ คือเขาจะนำเราใช่ไหมโอเค เข้าใจละ unfollow แล้วกัน sorry นะครับ ผมจะไม่ตามน้องนะ เราจะแยกทางกันเถอะ ใครที่อยากเล่นก็รอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวไปด้วยกัน มาด้วยกัน เดี๋ยว นมไปไกลจัง โอเค ได้อยู่ ปืนอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว เอาหนักเลยเหรอ เดี๋ยว กระโดดยังไงวะเนี่ย <laughs> ทำไมมันเข้าไม่ได้ โอเค เอา น้องครับอยู่ที่ไหนเอ่ย เอ๊ะเมื่อกี้มีเห็ดปะ เฮ้ยเอาเห็ดไปด้วยดีกว่า เห็ดอยู่ไหนจ๊ะ เห็ดปะเมื่อกี้ ไหนวะ มีปะไม่มีมั้ง ไปก่อนไปก่อนไปหาน้องก่อน น้องเดี๋ยวก่อนนี่ ตอนนี้เราขาดอะไรหรือเปล่าเนี่ย มาครับน้องมาแล้วน้องมาแล้ว เฮ้สวัสดี อ่าฮะ เอ้ยทำไมมีแค่32คนน่ะ ปกติมีทั้ง60เอ้ย50ไม่ใช่เหรอ อ๋อนี่ไงเห็ด เรือเหาะมาแล้วเรือเหาะนี่คืออะไร ยังไม่ทราบว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะครับ มาแล้วลูกจ้า ชุดโกโกวานี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค มันจะไปทางโน้น <coughs> Warning น้องไปไหนอะ เดี๋ยว ไอ้ปืนใหญ่นี่ไม่แน่ใจว่า โอ้หรือเปล่า เดี๋ยวเปลี่ยนปืนดีกว่า อันนี้คืออะไรวะเนี่ย โอเค โอ้กระเป๋าไม่มีนี่หว่า โอเค เอ๊ะเมื่อกี้เห็นเหมือนจะมี ร้านค้าด้วยนะ งานงอกกระเป๋าไม่มีว่ะ โอ้เจอแล้ว เอา เอ๊ะมัน แต่มันแหลกจังวะเนี่ย น้องเอากระเป๋าไปแล้วอ่ะ เดี๋ยว อันนี้คือ โอเค ไปครับไปไปไป ลุยลุยลุย อันนี้กระเป๋า คืออะไรวะเนี่ย ยังไม่ค่อยมีใครตายนะ คืออะไรอะ โอเค น้องให้กระเป๋าเหรอ ไปน้อง เดี๋ยวเข้าเมืองกันดีกว่า มันมาแล้ว มาดิครับมีไหมนะ อยู่ไหนกันหมดเนี่ย <laughs> ทุกคนน่าจะอยู่ข้างในนะครับ นะครับ ไปเด้อไปเด้อ สวัสดีนะครับคนที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์นะครับ เดี๋ยว ไอ้นี่มันเอาออกยังไงวะเนี่ย เอาละ มันมาแล้วมันมาแล้ว เอาหญ้านี้ออกได้ไหมเนี่ย โอ้ทำไมยังไม่ได้สักคิว เครื่องบินมา เฮ้ยมีคนเรียก airdrop หรือเปล่า เฮ้ย อย่าไปเด้ออย่าไปเด้อ ฮะ รีวิวพอยอะไรวะเนี่ย เหมือนต้องมีสักตัวสิ โอ้โหมีทั้ง28คน My God เดี๋ยว นี่มันอยู่ไหนกันมาเนี่ย มาแล้วฮะ โอ้โห ยิงแบบระยะไกลมาก My God โถ่ถ้ามีสไนนี่จัดไปแล้วเนอะ เฮ้ยเพื่อนอยู่ไหนวะ เพื่อนน่ะ เอาเพื่อนตายเหรอ What โถ่เอ้ย กระสุนหมด My God สวยแล้วครับจังหวะนี้ เฮ้ย เดี๋ยว นี่บอทปะเนี่ย ถามจริง โอ้โห นี่บอทปะเนี่ย งง น้องตายทำไมอ่ะโถ่พี่สอยไปไม่รู้กี่ตัว ขำอะ สอยแบบ สอยจากข้างบนนะฮะ โถ่ถ้ามีอะไรนะ โอ้คิวไป8 คน ไม่รู้ว่าเป็น บอทหรือเปล่าไม่น่าจะเป็นบอทมั้ง